นัดแม่ตื่นตี 5ครับ จะออกไปเที่ยวกัน นี่ก็ตี 5:30แล้วครับ เพิ่งเสร็จแต่ดูนู่นนี่ครับ <laughs> ทำไมแม่ตื่นมาเร็วจัง
อ้าว ก็มึงบอกตี 5ไปไง สันดานนี่หลอกกู
<laughs> ทุกวันตื่นเช้าครับวันนี้ตื่นสาย <laughs> หลอกแม่ครับป่ายเย่รออีกคนหนึ่งก่อน
ซื้ออยู่ประจำเอาหลายโลไหมคะ ว่านี่มันเหลือกแกเหลือกเป๋าของมันอันนู้นนู่นนู่น
ไม่โทรศัพท์ดังใช่ไหม
อันนั้นกี่ลูกสองลูกสองลูก
เอาจริงลูกนี้บอกให้เอาเพลงมาให้หน่อย
พรุ่งนี้อ่ะ
โหดูภูนั้นสิ
ป้าคะคืออันเนี้ยคือไปถึงให้มันออกจากกระดาษจากถุงเลยนะมันจะเหนือกำลังกินพอดีไงถ้ามันอยู่
อันนี้พวกนี้
ใช่ ติ๊กหน่อยไหมล่ะติ๊กหน่อยไหมล่ะ จะเรียบร้อยใช่ติ๊กหน่อยไหมเนี่ย
อันนี้ติ๊กเอาไว้หน่อยติ๊กเอาไว้หน่อย
ติ๊กไว้หน่อยเขาพานเขาพาน
แม่ให้เขาแม่ก็ต้อง
เออยากได้กรอบนอกนุ่มในอันนี้มันจะ
เอาไปชิมบนรถเลยไง
ไอ้นี่ไหม จะได้เอาอีกลูกป่ะ
โอ
เดี๋ยวเขาจะไป้หาเขาจะไป
ย
อันนี้สุกแล้วเหรอ นุ้ยตอนเขา
เป็นไงบ้าง
ไปน้ำยาไหมตายแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวค่อยอยากกินก็มาอีก
อ๋อ คุณป้าบอกว่าซื้อไปเลยคุณพี่บอกเดี๋ยวกลับมาซื้อ
อ๋อแต่เพิ่งตัดไงใช่ไหม
สามลูก เนี่ยลูกอย่างนั้นน่ะนะอร่อย
โอ้โหดูนี่อันนี้โลเท่าไหร่นะ
เนื้ออร่อย อันนี้เป็นต้นเก่า
โลละ100 ค่ะ
อันนี้โลละ100โอ้โหสวนทุเรียน
ใช่แล้ว
ป่าหย่อง
ไปย่อง
ก็เป็นสวนริมถนนป่าหย่องป่าหย่อง
ปลาหยอง ปลาหยองปลาหยองที่เราซื้อเคยมาซื้อ
เป็นไงบ้างคุณแม่ เต็มเหนียวไหม
เป็นเหนียว
อุ้ยแม่
ถูกใจดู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 
<laughs>
อ่ะแม่ถือกิน
โอ้ยผู้ใหญ่
อ่ะ
กินเลยไหมเนี่ย
กิน
กินก่อนกิน
ผู้ใหญ่อย่างเงี้
เลย
ก่อน
ยผู้ใหญ่ผู้เล็กมีไหม
อ่ะ
เอานั่นแหละภูนั้นแหละ
เอ้ยกินข้าวไม่ลงอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนไม่ดี
นี่อันนี้ภูเล็ก เอา
เออวะ
ข้าวก่อนไม่ดีเหรอ
ภูใหญ่มา
ไปกินข้าวก่อน
ชิมไงชิม เอาหักครึ่งมาก็ได้คนละครึ่ง
เอออ่ะ
เอาลึกตอนนี้เกิดการแบ่งสมบัติแบ่งมรดกกันบนรถแล้วครับ เออไม่อันนี้ไม่ใหญ่เนี่ยนั่นนะครึ่งนั้นน่ะโหไหนโชว์กล้องหน่อยดิโชว์กล้องหน่อย
อร่อยมากเลยจ้ะ เนี่ยสะใจ
ไหน อร่อยขนาดนั้นเลย
หวานมัน
หวานมันอร่อยไหม นี่ต้องขอบคุณลูกชายเนี่ยได้พามาไม่ได้กินอย่างนี้หรอก
เผาเราตั้งใจมากินอยู่แล้ว
ไม่ได้กินหรอกอย่างเงี้ยอุตส่าห์โดดงานมาให้เลยเนี่ย
<laughs> วันนี้ปิดยังไงก็ปิด
เฮ้ยพูดอย่างนั้นไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดว่าเราอะ เราโดดงานให้เลยนี่โห ช่วง กลางๆถึงปลายเดือนเมษาแบบนี้ครับผมเราจะหนีร้อนกันไปเที่ยว ระยองครับเพราะเป็นหน้าผลไม้แล้วครับผลไม้ก็จะเริ่มเยอะ พวกเราก็จะมีทุเรียนใหม่ๆออกจากสวนให้กินมีมังคุดมีเงาะให้กินนะครับ ก็ จำเอาไว้นะครับ <laughs> เพราะว่าพวกผมชอบลืมวันลืมเดือน ว่า มันช่วงไหนกันแน่ที่แบบผลไม้มันจะออกครับงวดนี้ไม่ลืมครับถ่ายวีโอไว้เลย <laughs> ใครอยากมาเที่ยวก็มานะครับช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกแล้วก็ช่วงนี้หมอนทองโลหน้าสวนประมาณ90 80 90 100เดียวอย่างเงี้ยแหละครับก็แล้วแต่พันธุ์แล้วแต่แบบแล้วก็ให้เขาแกะให้เลยมันก็จะแบบใหม่ๆเลยโอเคครับเย่ไปกันต่อครับ นี่ก็เป็นร้านปลายระยองครับร้านอาหารประจำ ของคุณแม่ถ้าเรามาทริปทัวร์ผลไม้ก็ต้องแวะร้านนี้แหละครับไปไหนไม่ถูกก็ต้องมาร้านนี้ <laughs> ต้นได้ที่ร้านนี้กับข้าวก็จะเป็นอาหารรสพื้นบ้านครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นรสจัดถูกปากคุณแม่ นี่ก็อีกเมนูหนึ่งครับผม ไก่บ้านต้มขมิ้นดู โอ้โห น่ากินน่ะคนเป็นเกากินได้ปะเนี่ย
เออว่าลืม <laughs> กินได้กินได้กินได้
กินได้หมดเลยวันเนี้ย
ก็เป็นคนสั่ง
<laughs> คนเป็นเกาอยากกินอ่ะ
มีคนไปเก้าสองคนด้วย
กะเพราปูครับ ปูมันสดอะไรก็ทำอะไรก็ดี ขอบคุณค่ะ ไข่ดาวมาทีหลัง โบ๊ะเข้าไป
ไม่ต้อง
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากกินไป
อันนี้อะไรอันเนี้ย
ไม่ต้อง
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรนะ
หอยขาว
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 ผัดกะเพราผัด
ผัดโหระพา
โหระพา
หอยขาวผัดโหระพาครับผม
ผัดอร่อย
อร่อย ปลามันแล้ว มาที่ลงเร็ว มาลงตรงนู้นแหละ
โอ้น่าสั่งไข่ แล้วแม่
ไม่หมด <laughs> นี่ก็จะลำบากแล้ว
อันนี้เราว่าแม่ยังจะได้เก็บไปกินบ้านบ้างเนี่ย
เออถ้ากินไม่หมดก็เก็บไปกินได้
ตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วครับผม ก็ นี่ครับแม่ค้าทุเรียน อยากจะปอกเองครับผม
แม่ค้าทุเรียนตัวจริง
แถมเขาบอกว่า มันต้องอีกกี่วันนะพรุ่งนี้นะ ใจร้อนครับ กูจะปอกแล้ว ดูสภาพครับ
เขาบอกว่ากินวันนี้ก็ได้วัน
อ้าวพรุ่งนี้จะใส่บาตรไง
อ๋อวันนี้ก็ได้แล้วเหรอ
มันจะกรอบ มันจะกรอบนอกนุ่มในวันนี้
นี่อันนี้ปอกเสร็จไปหนึ่งครับ ดูนี่ครับ ฝีมือครับ ฝีมือคุณแม่ครับผม จะรอดไม่รอดครับผม นี่แม่บอกเฮ้ยอย่าดูถูกกู
ฝีมือเหรอจะไม่รอด
ไม่เคยลำบากอย่าปากดีแม่บอก <laughs> โอ้โห
นี่
แม่เราเปิดลงเราเดี๋ยวกลับไปรับมาเป็นรถกระบะให้แม่ปอกขายอยู่ริมถนนเอาไหม แม่ ยกให้ดูหน่อย งอ
นี่ไง แก่แล้วนี่
งอ โอ้ยน่ากินนะ อันนี้แกะให้น้องเหรอ
แกะใส่บาตร
อ๋อนึกว่าแกะกินเอง
น้องอยู่ในถุงไง
ถ้าเรากิ นตอนนี้บาปไหมแม่
ได้กินได้กินตอนนี้ก็บาตร
<laughs> อ่ะละครับ กลับบ้านแล้ว ก็ยังต้องกลับมาปอกทุเรียนกันต่อครับ <laughs> ขยันขยันครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับตอนนี้สภาพบ้านเรานะครับตอนนี้เหมือน ล้มขายผลไม้ยังไงก็ไม่รู้นี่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 ดู <laughs> เรามีทั้งมังคุดนะครับนี่ในถุงนี้ก็ สละครับ กี่โลก็ไม่รู้ ได้สตอมาด้วย นี่กองทุเรียนครับผม นี่ทุเรียน แล้วก็นี่ก็ทุเรียนอันนี้เก็บไว้น่าจะได้ถึงวันจันทร์ครับผม ก็ เต็มบ้าน <laughs> อย่าลืมฝาก ผมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้ แม่ลาหน่อยเร็ว แม่ แม่ บ๊ายบายเร็ว แม่บอกเรื่องของกู <laughs> อันนั้นแม่บอกมือไล่แล้วรำคาญแล้วครับ <laughs> ครับเย่